ฮัลโหลพี่ชาย
ครับว่าไงครับน้อง
พี่ชายอยู่แก๊งอะไรอะ
อะไรนะครับ
พี่ชายอยู่แก๊งอะไร
ไม่อยู่ครับเพิ่งเดินมาเล่นมาหาตีนหน้าให้ควายถามครับ
อ๋อ ฮะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ผมคุยกับบนหัวครับ
อะไรนะ โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็จะเล่น FiveM เลยทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะ มาเล่นให้ทุกคนดูแบบชิวๆเลยทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็จะไปแต่งรถกันนะ มา อันนี้ก็จะเป็น FiveM EP แรกของผมนะทุกคน มาเดี๋ยวเราไปแต่งรถก่อนนะ อันนี้เซิร์ฟโฟกิงนะทุกคน เดี๋ยวกดนี้ก่อน เดี๋ยวรถหาย เดี๋ยวรถหายทุกคน อันนี้ผมแบบจูนมากับมือนะรถเนี่ย ได้กล่องจูนมา มันแจกฟรีนะของนี้ ของเยอะแยะ เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวลืมทุกคน นี่ตรงนี้ ถ้าครับ แต่แบบขับรถไม่เก่งอะไรต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับ มือใหม่หัดเล่นนะทุกคน มือใหม่หัดเล่น เล่น FiveM เนี่ย เดี๋ยวจะมาทำคลิปเกม Roblox ให้แบบน้องๆดูนะ พอดีแบบช่วงนี้ Roblox ไม่ค่อยอัปเดตนะ ผลมังกร rework ก็เป็นเดือนน่ะ ไม่รู้ว่าเดือนไหน แต่ว่าโคตรนาน เดี๋ยวจะมาแต่งรถนะ EP นี้ ถ้า EP หน้าอยากให้ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะทุกคน ก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้นะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ลืม ไม่รู้ว่าตังค์เราพอหรือไม่ทุกคน แต่งอันนี้ก่อน อันนี้ โอเค อันนี้ ไม่แต่งดีกว่า อันนี้ทุกคน อันนี้แล้วกัน สีดำ โอเค สองพัน แล้วก็แต่งสีนะทุกคน เอาเป็นสีขาวนะ นี่ โทนนี้เลย โอเค เมื่อวานนี้ผมแต่งไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร นี่แล้วกัน แค่นี้พอนะทุกคนนี่ ก็อันนี้ก็จะเป็นสถานที่แต่งรถนะ เดี๋ยวไปนึงซ่อมรถก่อน น้ำมันก็ใกล้จะหมดแล้ว เข้ามาเล่นกันได้นะทุกคนเซิร์ฟโฟคิงเนี่ย ของแจก แจกเยอะมาก สวย เดี๋ยวจะไปป่วนกันไหมทุกคน ไปป่วนแก๊งอื่นแบบไปป่วนแบบแก๊งอื่นเนี่ย ไปไหมไปไหม เดี๋ยวจะไปป่วนกันนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเดินกระโดนแบบกระโดนโดนกระตืบหรือไม่นะ กลัวโดนกระทืบมากเลยไปคนเดียวเนี่ย เดี๋ยวไปดูบ้านพวกเขาก่อน ไปไหนดีอะนี่ตรงนี้ใกล้กว่า โอเค น้ำมันใกล้จะหมดแล้วทุกคนยังไม่เติม อุ้ยเขาทำอะไรกันนะ ตรงนี้ทำอะไรกัน นี่ตรงนี้ตรงนี้ อุ้ยอุ้ยขับรถแล้วเนี่ย อุ้ย เขาบวกกันอยู่เลยทุกคน ฮัลโหลพี่ชาย
ครับว่าไงครับน้อง
พี่ชายอยู่แก๊งอะไรอะ
อะไรนะครับ
พี่ชายอยู่แก๊งอะไร
ไม่อยู่ครับเพิ่งเดินมาเล่นมาหาตีนหน้าให้ควายถามครับ
อ๋อ ฮะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ผมคุยกับบนหัวครับต้นทีครับ
อะไรนะ มันเล่นผมแหละทุกคน หืม ปากแซบจัด เจอนักเลงว่ะทุกคน เจอนักเลงว่ะ เจอนักเลงว่ะทุกคน ใส่สุด เอาแม่ง คนเดียวได้ไง ไล่ตืบแม่งทุกคน ไล่ทืบแม่งเลย ใส่หมดทุกคน <coughs> อุ้ยอุ้ย โอ้โหผมไปแล้วจ้า ผมกลัว โอ้ย ขับรถ อันนี้ไม่มีตำรวจนะทุกคนโฟคิง โอเคทุกคน ก็จะมาเล่นประมาณนี้นะเซิร์ฟโฟคิงไงทุกคนเสียงไกลก็จะมาเล่นประมาณนี้ ถ้าอยากให้ทำอะไรก็ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะทุกคน โอเคนะครับ ไปละ